สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เจาะข่าวเด่นรายการสด 5 โมงเย็น 26 นาทีนะครับ หลายท่านถามถึงวิทยุชุมชนนะครับ หลังจากที่คสช.เข้าควบคุมอำนาจการปกครอง 22 พฤษภาคมที่ผ่านมา จนถึงขณะนี้เกิดอะไรขึ้นอย่างไรกับวิทยุชุมชน ก็ยังมีประเด็นปัญหาว่าจะดำเนินการกันอย่างไร วันนี้ผมเชิญประธานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงและโทรทัศน์นะครับ หรือกสท.แล้วก็เป็นรองประธานกสทช.พันเอกนทีสุคนวัฒน์มานั่งคุยกันนะครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ก็เรื่องวิทยุชุมชน
ครับ
ตอนนี้เป็นปัญหาใหญ่เพราะจริงก่อนที่จะเข้าควบคุมอำนาจโดยคสช.เนี่ยมันก็เป็นปัญหาอยู่พอสมควรละ
ครับ
เรื่องวิทยุชุมชนซึ่งมีเยอะจริงๆนะฮะ
ครับ จริงๆจริงๆมีเยอะก่อนที่จะมีกสทชนะครับ
ครับ
กสทชเข้ามานี่ก็มีเยอะแล้วครับ มีหลายพันสถานี เพราะฉะนั้นวิธีการหลังจากมีกสทชแล้วเราทำได้ก็คือ เราให้ทุกคนเข้ามาสู่ระบบแล้วเราออกใบอนุญาตที่เรียกว่าใบอนุญาตทดลองประกอบกิจการให้ แล้วก็ไม่ให้มีรายใหม่เกิดขึ้น เนื่องจากว่ามันมีเยอะเกินไปแล้วก็
คือพยายามจะเก็บของเก่าให้เรียบร้อย
พยายามจะเก็บของเก่าให้เรียบร้อย
ตั้งแต่ก่อนคสช.จะมาแล้วด้วยซ้ำ
ตั้งแต่ก่อนคสชจะมาแล้วนะครับ ก็คือแต่เนื่องจากว่าอำนาจ ในภาวะปกติมันก็ค่อนข้างจำกัด เพราะวิธีการก็คือทำให้ทุกคนเข้าสู่ระเบียบ ออกใบอนุญาตให้ก่อน แล้วก็ออก เงื่อนไขของการดำเนินการว่าหลังจากที่ได้รับใบอนุญาตที่เรียกว่าทดลองประกอบกิจการแล้วเนี่ย คุณก็ต้องนำเครื่องไปรับรองมาตรฐาน แล้วก็ออกอากาศตามกำลังส่งที่กสทชกำหนด
ครับ
นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมีจำนวนค่อนข้างน้อยที่ดำเนินการตามเงื่อนไข เนื่องจากว่าการที่คนใดคนหนึ่งเนี่ยปฏิบัติตามเงื่อนไขในขณะที่สถานีข้างเคียงเนี่ยเขาไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขเนี่ย
ครับ
มันก็จะทำให้คนที่ปฏิบัติตามเงื่อนไขเนี่ยเขาเสียเปรียบ
คือคนทำถูกเสียเปรียบ เพราะคนที่ฝ่าฝืนเงื่อนไขของกสทช.เดิมเนี่ย
ครับ
กลายเป็นว่าไปเพิ่มกำลังส่ง
เขาก็เพิ่มกำลังส่ง เพราะมันกลายเป็นเกมเพิ่มกำลังส่งแข่งกันในช่วงที่ผ่านมาครับ
อธิบายง่ายๆก็คือก่อนที่คุณนทีเข้ามาด้วย
ใช่ครับ
ก่อนที่กสทช.จะเกิดขึ้นก่อนจะมีกสท.ทุกวันนี้
ครับ
มันเต็มไปหมดเลย
มันเต็มไปหมด
หลายพันคลื่นเลยวิทยุชุมชนเกิดขึ้นทุกหย่อมย่าเลย
ครับ ครับ
จุดประสงค์เดิมของแนวคิดวิทยุชุมชนเนี่ยดี
ครับ
เพื่อให้ชุมชนมีสถานีวิทยุเพื่อบริการประชาชน
ครับ ใช่ครับ
แต่ว่ามันกลายเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นดอกเห็ดเต็มไปหมด
ครับ
กสทช.เกิดขึ้นมาก็เลยอ่ะไอ้ที่มันเป็นอยู่เนี่ยหลายพันสถานี
ครับ ครับ
จัดระเบียบทำให้ถูกต้อง
ครับ
มาขอใบอนุญาต
ครับ
พอให้ใบอนุญาตปุ๊บคุณได้ใบอนุญาตเพื่อให้คุณทดลองออกอากาศ
ครับ
การเข้ามาในระบบใบอนุญาตก็เพื่อจะควบคุมหลักเกณฑ์
ครับ
ว่าทางเทคนิค
ครับ
ถ้าคุณเป็นวิทยุชุมชนก็แปลว่าคุณไม่ใช่วิทยุหลัก ความส่ง
กำลัง
คลื่นแรงเนี่ยขนาดไหนยังไง
ใช่ครับ
ทำตามกฎเกณฑ์นี้
ครับ
ให้คุณไปทดลองดู
ครับ
ปรากฏว่าในภาวะปกติ คุมไม่ได้พูดกันตรงๆเนี่ยนะ
ครับใช่ก็คือได้รับใบอนุญาตแล้วแต่การปฏิบัติตามเงื่อนไขเนี่ยไม่ได้ปฏิบัติตามเงื่อนไขในแง่ของทางเทคนิค
ขอใบอนุญาตจริง เป็นว่าชุมชนนี้มีกี่คลื่นก็ตามที
ครับ
คลื่นพอออกอากาศปุ๊บถึงเวลา มันอาจจะชัดไม่ชัดอะไรยังไง
ครับ
ฝ่ายที่ทำตามกฎก็รักษาเครื่องส่งแฉลงแค่นี้
ครับ
ไอ้ฝ่ายที่อุ้ยไม่ชัดนี่เพราะฉะนั้นฝ่าฝืนกฎหรือฝ่าฝืนใบอนุญาตซะ
ครับ ครับ ครับ
เพิ่มกำลังส่ง
ครับ
ไอ้ทางนี้ไอ้นี่เพิ่มไอ้นี่ก็เพิ่มบ้าง
ครับ
เพิ่มกันใหญ่เลยทีนี้
เพิ่มกันใหญ่ใช่ครับ
ไอ้คนที่ทำถูกต้องอยู่ไม่ได้
ครับ
เพิ่มตามในที่สุด
เพิ่มตามในที่สุดครับ
มันก็เป็นอย่างนี้เป็นมาหมดเลย
มันเป็นอย่างนี้ครับทีนี้มันก็ เราก็ทราบนะครับว่าการที่คสช.เข้ามาบริหารประเทศเนี่ยเนื่องจากว่า
คสช.ตอนที่เข้ามามีประกาศเนี่ยอันนั้นในเหตุการณ์เฉพาะหน้า
ในเหตุการณ์เฉพาะหน้า
เพื่อจะ
ครับ
ดูแลเรื่องความสงบเรียบร้อย
ถูกต้องครับ
อันนี้เป็นคสช.
ใช่ครับ
แล้วยังไงต่อกสทช.
แล้ว คือคสช.เนี่ย พูดง่ายๆว่าพอเข้ามาถึงปั๊บก็ทั้งวิทยุและโทรทัศน์ทั้งหมดก็ให้ระงับไปก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นโทรทัศน์ก็ได้รับการผ่อนออกมาตามลำดับจนตอนนี้คิดว่าโทรทัศน์ประมาณมากกว่า 80% ก็ได้มีการออกอากาศตามปกติแล้วนะครับและส่วนที่เหลือกสทช.ก็กำลังเร่งอยู่นะครับแต่ส่วนวิทยุเนี่ยสถานีวิทยุหลักก็ได้รับการอนุญาตให้มีการออกอากาศตามปกติแล้วนะครับแต่ส่วนของวิทยุที่ได้รับใบอนุญาตทดลองประกอบกิจการอยู่เนี่ย
ครับ อืม อืม อืมอืม
ตอนนี้เนี่ยพูดง่ายๆกสทช.เองต้องการที่จะให้สถานีเหล่านี้เนี่ยมีโอกาสที่จะได้ออกอากาศอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ได้ทำ
อืม
ข้อเสนอแนะไปยังคสช.นะครับซึ่งท่านกำลังพิจารณาอยู่แล้ว
อืม ครับ
ก็คิดว่าคงที่จะมีการอนุญาตให้ทางกสทช.ได้มีโอกาสที่จะ ดูแล สถานีวิทยุเหล่านี้ให้มาออกอากาศอีกครั้งหนึ่งตามลำดับขั้นตอนและเงื่อนไขคราวนี้จะเป็นเงื่อนไขก่อนที่จะเริ่มต้นการออกอากาศ
อืม
ต้องกำหนดเงื่อนไขก่อน
เอาใหม่ละ
คุณปฏิบัติตามเงื่อนไขก่อน
อืม
แล้วถึงจะได้ออกอากาศ
อืม
นะครับ แนวทางเนี่ยทางกสท.เองเนี่ยได้ทำหนังสือเพื่อให้ข้อเสนอแนะกับทางคสช.แล้วนะครับแล้วก็คิดว่าน่าที่จะได้รับอนุมัติในเร็วๆนี้นะครับซึ่งเงื่อนไข3อย่างที่
ครับ อืม อืม ครับ
กสท.ได้นำเสนอไปก็จะมีประการที่1ก็คือ
อืม
คุณจะต้องเป็นสถานีที่เคยได้รับการอนุญาตให้ทดลองประกอบกิจการเป็น1ใน 5,000 สถานีที่ผมกล่าวถึงนะครับ
อืม ครับ
ประการที่2เนี่ยคุณต้องปรับเกณฑ์ทางเทคนิคของเครื่องส่งก็คือนำเครื่องส่งไปรับรองมาตรฐานให้เรียบร้อยนะครับ
อืม
เมื่อนำเครื่องส่งมาการออกอากาศก็จะต้องออกอากาศตามมาตรฐานทางเทคนิคที่กสทช.กำหนดก็คือกำลังส่งต้องไม่เกิน500วัตต์นะครับความสูงของสายอากาศจากพื้นดินต้องไม่เกิน60เมตรและรัศมีของการออกอากาศก็คือ20กิโลเมตรอันนั้นคือเทคนิคที่มาตรฐานที่กสทช.ได้กำหนดไว้นะครับแล้วประการที่3ก็คือ
อืม อืม ครับ
มาตรฐานในแง่ของเชิงเนื้อหานะครับ
อืม
นอกจากปฏิบัติตามประกาศและกฎกติกาของกสทช.แล้ว
อืม
จะต้องปฏิบัติตาม ประกาศหรือคำสั่งของคสช.ที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ
อืม ครับ
ทีนี้ยังมีอีกประการหนึ่งก็คือในห่วงนี้ทั้งหมดเนี่ยสถานีวิทยุเหล่านี้เนี่ยถูกระงับการออกอากาศอยู่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครคนใดคนหนึ่งฝ่าฝืนนะครับก่อนที่จะได้รับอนุญาต
อืม ครับ อืม อืม
แต่ไปออกอากาศก่อนเราก็จะถือว่าคุณผิดเงื่อนไขนะครับถ้าผิดเงื่อนไขก็คือจะไม่อนุญาตให้มีการออกอากาศอีกนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่สถานีทุกสถานีที่เคยได้รับใบอนุญาตอยู่จะต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขของกสทช.อย่างตามที่ผมเรียนเนี่ยนะครับ
อืม อืม อืม
ก่อนที่เขาจะได้รับการอนุญาตให้เปิดตามลำดับขั้นตอน
ครับ
มาตรฐานทางเทคนิคที่
อืม
ผมกล่าวถึงแล้วก็เขาได้ดำเนินการเนี่ยตอนนี้มีอยู่ประมาณ500ถึง600 สถานีที่เขามีเครื่องที่ได้รับการรับรองมาตรฐานทางเทคนิคเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็พร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการในการที่จะมีการออกอากาศอีกครั้งหนึ่ง
อืม อืม ครับ
ส่วนที่เหลือกสทช.ก็มีห้องตรวจสอบอยู่ประมาณ 24 ห้องนะครับทั่วประเทศนะครับเป็นแลบสำหรับการตรวจ
อืม ตรวจเครื่องส่ง
เครื่องส่งนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะต้องเอาเครื่องส่งไปยังแลบเหล่านี้ซึ่งแลบแต่ละแลบเนี่ยเขาสามารถที่จะตรวจได้ประมาณ
อืม
5-10 สถานีต่อวัน
อืม
เพราะฉะนั้นก็เอาเครื่องส่งไปตรวจที่แลบให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็มาเข้าสู่กระบวนการในการที่จะขอ
อืม
ออกอากาศอีกครั้งนึงครับ
อืมจริงๆก็เหมือนนับหนึ่งใหม่เลยก็ในเมื่อที่ผ่านมาไม่มีระเบียบผมว่าอย่างนั้น
นับหนึ่งใหม่ครับ ใช่ครับ
อาศัยอำนาจของคสช.ตอนต้น เมื่อระงับการออกอากาศทุกระบบเอาไว้ก่อนเพื่อความสงบเรียบร้อย
ใช่ครับ ครับ ครับ
และค่อยๆดำเนินการตามขั้นตอนคือปล่อยมาทีละล็อต ในส่วนของโทรทัศน์ก็เกือบเป็นส่วนใหญ่แล้ว
ใช่ครับ เกือบเรียบร้อยแล้วครับ
วิทยุหลักก็ออกมาหมดแล้วตอนนี้เหลือวิทยุชุมชน
ใช่ครับ ครับ
ก็เลยเป็นกฎเกณฑ์ภายใต้กฎหมายที่มีอยู่ของกสทช.นี่แหละ
ใช่ครับ
กฎหมายเดิมนี่แหละ
ถูกต้องครับ
เพียงแต่ที่แล้วมาบังคับใช้มีปัญหาพูดกันตรงๆใช้โอกาสนี้ถ้าจะออกอากาศใหม่
ใช่ครับ ครับ
ทำตามกติกาซึ่งเป็นกฎหมายเดิมนี่แหละแต่จะมีเงื่อนไขเพิ่มเติมเดี๋ยวต้องว่ากัน
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นขณะนี้เนี่ย วิทยุชุมชนทั้งหมดเนี่ยขณะนี้จึงยังไม่ได้ออกอากาศ
ยังไม่ได้ออกอากาศครับต้องเข้ามาตามลำดับปฏิบัติตามเงื่อนไขก่อนนะครับแล้วเขตของกสทช.14
อืม
เขตทั่วประเทศนะครับเราก็จะขอการสนับสนุนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วย
ครับ อืม
นะครับในการที่จะมาร่วมกันดูว่ามีความเหมาะสมไหมนะครับแล้วก็สถานีเหล่านี้ปฏิบัติตามเงื่อนไขก็จะได้มีการอนุญาตให้ออกอากาศ ในทุกอาทิตย์นะครับเราก็จะมีการพิจารณาอาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละครั้ง
จากนี้จะค่อยๆพิจารณาจะเริ่มต้นพิจารณาละ
ครับภายในประมาณสัก2อาทิตย์จากนี้ผมคิดว่าล็อตแรกคงที่จะเริ่มอนุญาตให้มีการออกอากาศล็อตที่1
จะเริ่ม ผมถามนี้ก่อนสถานีวิทยุชุมชนที่ไม่เคยมาขออนุญาต
ครับ
ไปทำกันเอง
ครับ
ไม่มีโอกาสแล้วใช่ไหมฮะที่จะกลับมา
พูดง่ายๆว่ากลุ่มนี้คือกลุ่มที่ทำผิดกฎหมายมาตั้งแต่ต้นนะครับจริงๆกสทช.เข้ามาพร้อมกับจำนวนสถานีวิทยุที่มันเกินกว่าที่ประเทศไทยจะสามารถรับได้
อืม
แม้กระทั่ง 5,000 สถานีที่เป็นวิทยุทดลองประกอบกิจการ
อันนี้คือในทางเทคนิค
ในทางเทคนิคเนี่ยไม่ได้
มันก็ยังมากไปแล้ว
มากไปแล้วครับแล้วก็มันเวลามันเกิดการรบกวนเนี่ยมันรบกวนถึงระบบนำร่องของเครื่องบินไปถึง กิจการอื่นๆด้วยนะครับ
คือไอ้คลื่นเนี่ยไปกวนถึงขนาดนั้นเลย
ใช่ครับ
คือที่แล้วมามันจริงๆคือตั้งเกิดตั้งแต่ก่อนคุณนทีจะเข้ามาคือมันไร้ระเบียบ
ครับ
แล้วมันมีผลกระทบ แล้วเมื่อเข้ามาก็ยังพบว่ามันมากเกินไปเฉพาะที่มาขอใบอนุญาตเนี่ยนะฮะมีใบอนุญาตทดลอง
ก็ยังมากเกินไป ครับ
ดำเนินการเนี่ย
ครับ
ก็ยังมากไปเลย
ยังมากเกินไปครับ
เพราะฉะนั้นพูดกันตรงๆณเวลานี้คือที่ไม่เคยมาขออนุญาตซึ่งแปลว่าคุณฝืนมาตลอดเนี่ย
ครับ ครับ
จบละ
ก็อันนั้นก็ควรที่จะให้มีผมคิดว่า 5,000 สถานีก็เยอะนะครับเพราะฉะนั้น
ไม่ ต้องมาลุ้นว่าจะได้เปิดใหม่อีกครั้งหนึ่งเพราะไม่มีใบอนุญาตแล้วผิดมาแต่ต้น
ครับ ครับ
ไอ้ที่มีใบอนุญาตคือข้อที่หนึ่งถูกต้อง
ครับ
แต่ข้อ2 3ที่ไปถูกผิดบ้างอะไรยังไงก็คือเรื่องเครื่องส่งอะไรต่างๆ
ครับ
ขณะนี้กำลังจัดระเบียบ
กำลังจัดระเบียบ
ซึ่งอยู่ภายใต้การพิจารณาทางเทคนิคและเนื้อหาโดยกสทช.
ถูกต้องครับ
แต่อาศัยอำนาจของคสช.เพื่อจะได้บังคับใช้ได้อย่างเข้มข้น
ครับพูดง่ายๆว่าคสช.เขาให้โอกาสในการที่จะเริ่มต้นกันใหม่นะครับพอเริ่มต้นกันใหม่เนี่ยจากเงื่อนไขหลังได้รับใบอนุญาตก็จะกลายเป็นเงื่อนไขก่อนจะอนุญาตให้มีการออกอากาศอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นก็จะเป็น เริ่มต้นแล้วก็พยายามที่จะแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งทางเทคนิคและในเชิงเนื้อหาไปด้วยครับ
ทีนี้กลุ่มที่ไม่เคยมีอนุญาตจบละ
ครับ
อันนี้พูดกันตรงๆนะฮะไม่ต้องมีข้อสงสัยเพราะผิดกฎหมายมาแต่ต้น
ครับ ครับ
กลุ่มที่มีใบอนุญาตซึ่งอยู่ใน
ครับ
5,000 แต่เขาให้ทดลองออกอากาศแล้วไปทำกันปรากฏว่าผิดถูกอะไรก็แล้วแต่ที่กำลังจะตรวจสอบดูเครื่องส่งกันทีละเครื่องเลยเนี่ยนะ
ครับ
ระหว่างนี้ที่ยังไม่อนุญาตถ้าไปออกอากาศในระหว่างนี้
ก็จะถือว่าผิดเงื่อนไขเหมือนกันจบเหมือนกันครับ
จบเหมือนกัน ไม่ต้องมาคุยกันใหม่แล้ว
ใช่ครับ
ให้รอขั้นตอนนี้
ใช่
ถ้าฝืนไปออกอากาศตอนนี้ จบถือว่าผิดถาวรผมใช้คำอย่างนั้นนะฮะ
จบ ครับ
ใช้อย่างนั้นได้นะฮะ
ได้ครับ
เพราะฉะนั้นที่เหลือประมาณสัก 5,000 สถานีตอนนี้ผ่านการตรวจสอบทางเทคนิคคือเครื่องส่งประมาณสัก 10% 500 ถึง
ประมาณ
600 สถานี
ใช่ครับ
นะฮะ
กลุ่มนี้ก็จะได้เข้ามาสู่ เงื่อนไขก็จะได้รับอนุญาตไปก่อนนะครับแล้วที่เหลือก็ถ้าเกิดว่าท่านเร่งรีบซึ่งตอนนี้ผมเห็น มีจำนวนมากนะครับกำลังไป
ไปเข้าคิวอยู่ที่กสทช.ภูมิภาค
เข้าคิว จริงๆไม่ได้เป็นกสทช.นะครับเป็นแลบต่างๆเนี่ยจะเป็นพวกสถาบันการศึกษาต่างๆที่เข้ามาร่วมโครงการกับเรานะครับมีทั้งหมด 25 หน่วยงานด้วยกันนะครับก็อันนั้นก็เป็นการดำเนินการของคนที่มา
ครับ
ทำความร่วมมือกับกสทช.ครับ
ทีนี้กลุ่ม 500 ถึง 600 ที่เครื่องผ่านละ
ครับ
ผ่านแลบละ
ครับ
ภายใต้เงื่อนไขย้ำอีกทีนะครับคุณนาทีก็คือว่า3ข้อเอาไปเอาทางเทคนิคก่อนก็คือเครื่องส่งจะต้องไม่เกิน 500 วัตต์นะฮะ
ครับ 500 วัตต์ ครับ
ความสูงของเสา
ความสูงของสายอากาศนะ
สายอากาศ
ต้องไม่เกิน60เมตรจากพื้นดิน
ก็แปลว่าเอาสายขึ้นไปเพื่อจะส่งสัญญาณไม่เกิน60 เมตรจากพื้นดิน
ใช่ครับ
อันนี้คือคมทางเทคนิคไม่ให้ไปกวนชาวบ้านเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ ใช่
ให้อยู่ร่วมกันได้แล้วก็ระยะทางรัศมีการออกอากาศ
20 กิโลเมตรครับ
20 กิโลเมตรอันนี้คือการตรวจสอบทางเทคนิค
ครับ
พอเสร็จขั้นตอนนี้ระหว่างนี้กำลังพิจารณาอะไรอยู่กลุ่มที่เทคนิคได้แล้ว
กลุ่มเทคนิคได้แล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องทำก็คือเข้ามา
ผังรายการอะไรเหมือนทีวีไหมฮะ
ส่ง ผังรายการก็ส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าสิ่งที่ต้องเข้ามาดำเนินการก็คือมายื่นเอกสารต่างๆตามแบบฟอร์มที่กสทช.กำหนดนะครับยื่นแบบฟอร์มมีข้อตกลงในเชิงเนื้อหา
อืม อืม อืม
กับทางกสทช.นะครับ
ครับ
แล้วก็ยื่น เอกสารที่ได้รับการรับรองเครื่องส่ง
อืม
จากแลบต่างๆนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ต้องมาขอใบอนุญาต
ครับ
เขาเรียกว่าใบอนุญาตสำหรับการใช้เครื่องส่ง
อืม
แต่เราผ่อนผันในเรื่องของการขอรับใบอนุญาตสำหรับใช้เครื่องส่งเนี่ย
อืม
ให้เวลา3เดือนนะครับแต่ภายใน3เดือนนั้นต้องดำเนินการให้เรียบร้อยเพราะว่าการมาขอใช้เครื่องส่งดังกล่าวเนี่ยมันก็ใช้เวลาพอสมควรเพราะฉะนั้นเราเอาแค่ในส่วนของการรับรองมาตรฐานก่อนนะครับแต่ไม่ว่ายังไงก็ตามก็เป็นเงื่อนไขส่วนหนึ่งว่าจะต้องมาขอใบอนุญาตเครื่องส่งด้วยนะครับ
อืม ครับ อืม อืม นะฮะอันนี้ก็จะทำตามขั้นตอนไปถูกไหมครับเนื้อหา จะดูแลกำกับยังไง
ก็เนื้อหาก็คืออันนี้ก็จะเป็นส่วนของความร่วมมือระหว่างกสทช.ในเขตภูมิภาคและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงต่างๆเขาก็จะมีการตรวจสอบนะครับว่ามีการออกเนื้อหาที่ขัดต่อกติกาที่เราได้ทำความตกลงกันหรือไม่นะครับ
อืม อืมซึ่งกติกาความจริงก็มีแบบแผนของกสทช.เดิม
ใช่ครับ
เช่นจะต้องไม่ไปหลอกลวง
ครับ
ไม่ไปอะไรที่กระทบกับศีลธรรมอันดีอะไรอย่างนั้นอันนี้กฎเกณฑ์เดิมอยู่แล้วฮะ
กฎเกณฑ์เดิมครับ
นะฮะแล้วคสช.นะครับก็มาเกี่ยวข้องตรงนี้ไหมฮะเรื่องเนื้อหา
คสช.แค่เป็น เราขอความร่วมมือเท่านั้นเองนะครับในแง่ของการเฝ้าระวัง
อืม อืม
แต่ว่าในแง่ของการปฏิบัติเนี่ยก็เป็นการปฏิบัติของทางกสทช.ครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นทั้งหมดคือกสทช.นั่นแหละ
กสทช.
ระหว่างนี้ความร่วมมือที่เห็นชัดเจนก็คือเวลามีประกาศคสช.
ครับ
วิทยุชุมชนก็ต้องออกอากาศ
ครับ
อย่างนี้ยกเป็นตัวอย่างแต่เนื้อหาโดยการดูแลเนี่ยก็จะเป็นกฎเกณฑ์ที่มีอยู่เดิม
ใช่ครับ มีอยู่เดิมครับ
ในกสทช.อยู่แล้ว
และกฎเกณฑ์ที่มีการออกตามประกาศของคสช.ด้วย
และกฎเกณฑ์ที่ออกประกาศตามคสช.ที่เพิ่มเติม
ที่เพิ่มเติมมา
เพราะประกาศตอนหลังๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็จะถือเป็นกฎหมายเหมือนกัน
ใช่ครับ
อันนี้คือเติมเข้าไปอีกส่วนหนึ่ง
เติมเข้าไปอีกส่วนหนึ่ง
นะอันนี้คือในเชิงเนื้อหา
ครับ
ถ้าวิทยุชุมชนสมมุติว่า 500-600 ที่จะได้รับการปล่อย
ครับ
หรือว่าให้กลับไปออกอากาศใหม่
ครับ
ภายใต้เครื่องส่งที่ถูกควบคุม
ครับ
ทางเทคนิค
ครับ
ภายใต้เนื้อหาที่ตกลงกัน
ครับ
เกิดไปฝ่าฝืนจะเกิดอะไรขึ้น
ตามข้อตกลงที่เราจะมีการทำ
มาเซ็นกันใหม่เนี่ยฮะ
เซ็นกันใหม่ก็คือถ้าฝ่าฝืนในเชิงเนื้อหาก็ถือว่ายุติการออกอากาศด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
จบเลยแหละฮะ
ใช่ครับ
ปิดถาวร
ก็ปิดเหมือนกันครับ
ถ้าฝ่าฝืนในเชิงเนื้อหา
ใช่ครับ
ถ้าเกิดตกลงออกอากาศคือมาเซ็นตกลงกัน
ใช่ครับ
แล้วทางเทคนิค
ในทางเทคนิคก็
เดี๋ยวก็จะไปนั่งกันอีกแล้วฮะแข่งกันอีกครับ
ในทางเทคนิคนี่เราก็ดำเนินการตามกฎหมายปกตินะครับก็คือมีการปรับมีการอะไรกันนะครับเนื่องจากการตรวจสอบทางเทคนิคเนี่ยบางครั้งเนี่ย
ครับ
มันเป็นสิ่งที่เป็นความผิดพลาดทางเทคนิคได้นะครับก็อันนั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง
เพราะฉะนั้นก็ต้องดูเจตนากันต่อไป
ดูเจตนาครับ
คาดการณ์ว่าภายใน2 สัปดาห์จะเริ่มเห็
ก็จะเริ่มเห็นนะ ก็จะเริ่มเป็นการเริ่มเป็นกระบวนการเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ
นการ
อาจที่จะออกมาเป็นส่ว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 นนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนการที่ท่านจะได้ออกอากาศใหม่หรือไม่รวดเร็วเพียงใดมันขึ้นอยู่กับการที่ท่านต้องเร่งดำเนินการให้เข้าสู่เงื่อนไขนะครับจริงๆตอนที่ได้รับใบอนุญาตเนี่ยใบอนุญาตทดลองประกอบกิจการเนี่ยเราเริ่มให้ตั้งแต่ประมาณเกือบ2 ปีแล้วนะครับก็มีในเงื่อนไขนั้นบอกว่าจะต้องดำเนินการเรื่องพวกนี้ให้เรียบร้อยภายใน1
ครับ
ปี
อ๋อ
แต่จนถึงบัดนี้ก็มีอย่างที่ผมเรียนเนี่ยนะครับได้รับใบอนุญาตไป 5,000 ก็มีประมาณ 500 ถึง 600 สถานีที่ดำเนินการเรียบร้อยนะครับแล้วก็จริงๆก็คือถ้าเกิดว่าบอกว่า ผิดกติกาไหมก็ผิดแต่ว่าก็มีการพยายามผ่อนปรนกันมาโดยตลอดแต่ว่าวันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่
ครับ
มันเป็นการเริ่มต้นใหม่พอเป็นการเริ่มต้นใหม่ก็เงื่อนไขที่ให้ดำเนินการภายหลังจากที่ได้รับการอนุญาตก็มาเป็นก่อนที่จะได้รับการอนุญาตให้ออกอากาศเพื่อไม่ให้เกิดการแข่งขันในเรื่องของกำลังส่งกันอีกครับ
ครับเพราะฉะนั้นจากนี้เป็นต้นไปสรุปก็คือเริ่มต้นใหม่นั่นแหละแต่ต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับกว่าจะค่อยๆเคลียร์ว่าที่สุด
ครับ
5,000 อาจจะไม่ได้แปลว่าทั้งหมดที่จะผ่านกฎเกณฑ์
ก็ผมก็คิดว่าเป็นอย่างนั้นนะครับแล้วก็ระยะเวลาก็ขึ้นอยู่กับความพร้อมของแต่ละสถานีด้วยนะครับแล้วก็จริงๆแล้วก็ต้องเรียนนะครับว่าเครื่องส่งวิทยุเนี่ยมันมีความหลากหลาย
ครับ
บางเครื่องซื้อมาด้วยราคาที่ถูก มากๆพอถูกมากๆการที่จะผ่านการรับรองมาตรฐานทางเทคนิคก็อาจจะยากหน่อยหนึ่งนะครับก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่ คุณสมบัติหรือว่าสิ่งที่เขาเป็นอยู่ในปัจจุบันนะครับแต่ว่าผมก็คิดว่าถ้าเครื่องส่งเหล่านั้นเนี่ยมันไม่มาตรฐานต่ำจนเกินไปก็น่าที่จะผ่านมาตรฐานเพราะว่ากสทช.เองก็ไม่ได้กำหนดมาตรฐานที่สูงมากครับ
ครับเพราะฉะนั้น นี่คือการจัดระเบียบวิทยุชุมชนใหม่นั่นเอง
ครับ
นะครับคาดหมายว่าจะใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่ครับเรียบร้อยทุกอย่างวิทยุหลักก็มีของเขาเรียบร้อย
ครับ
วิทยุชุมชนก็มันก็คือมันควรจะเป็นกลุ่มที่มันสะท้อนชัดเจนว่าชุมชนนี้จุดนี้ไม่ใช่ ในบางชุมชนก็ไม่มีเลยแต่บางชุมชนก็อัดแล้วก็แข่งตีกันอยู่อย่างนั้นหรือมากวนขึ้นหลังอะไรยังไงทั้งหมดจะใช้เวลาเท่าไหร่ฮะ
ผมคิดว่ามากกว่า 50% เนี่ยภายในสัก2เดือนก็น่าจะเรียบร้อย ครึ่งหนึ่งน่าจะเรียบร้อยภายในสักไม่เกิน2เดือน
ครับ
แต่ว่าที่เหลือก็อันนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าวิทยุเครื่องส่งของเขาเนี่ยเป็นยังไงด้วยนะครับแต่ว่าถามว่าจำนวนห้องตรวจสอบของเราเนี่ยมีจำนวนเพียงพอไหมวันนี้มีจำนวนเพียงพอนะครับกว่าที่จะตั้งได้24แห่งเนี่ยใช้เวลาเกือบ2ปีนะครับ
ครับเพราะฉะนั้นตามกันดูต่อไปนี่คือกฎเกณฑ์ อย่างที่ไล่เรียงไปเลยนะครับซึ่งคสช.ก็จะพิจารณาตามที่คสช.เสนอความเห็นกสทช.เสนอความเห็นไป
กสทช.ได้เสนอความเห็นไปแล้วครับแล้วก็คาดว่าคงที่จะได้รับการอนุมัติในห้วงระยะเวลาไม่นานจากนี้ครับ
จากนั้นก็จะได้เริ่มกลับไปออกอากาศใหม่
ครับ
แต่เฉพาะที่เคยได้รับใบอนุญาตทดลอง
ใช่ครับ
กลุ่มนั้นเท่านั้น
ครับ
ที่ผิดมาก่อนหน้านี้พูดกันตรงๆจบแล้ว
ครับ ครับ
นะครับวันนี้ขอบคุณนะครับพันเอกนาทีครับ
ครับ